ดี๋ยวพี่ส่งตังค์ไปให้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในหัวในหัวจัดเองในหัว
เฮ้ยโอ้โหตัวตัวหัวแคนไม่รอเลยเนี่ย
เอเลยวะ
โจ๊ก
Okay, let's go.
โจ๊กหนูหนูอย่าอย่าพิมพ์ในการิน่าเยอะอย่างนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแหลก นะจ๊ะที่รัก อย่าพิมพ์เยอะเดี๋ยวมันแหลก ไป เอาอยู่มั้งแค่นี้
ไม่เยอะ
เฮ้ย
มันเจ็บแล้วแหละ มันแหลกๆกันก็ไม่รู้อ่ะ
เพชรฉันดูคุณอยู่นะ ขึ้นมาเลยเพชรบันไดบันไดบันได
แพทขอหน้า
อีกตัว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  เย่ ตรงนี้ดูหัวแกนอยู่นะ อัดคลิปนะ
แมนแมนระวังบีเกิดแมน
Headshot.
บีเกิดมีนะ
Bomb has been planted.
หน้านี้ถังเขียวอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวยครับ
ว่าเปลี่ยนมาใช้คิดดีกว่าไหม
เอ
เออเนี่ยผมใช้คลิปเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคิดทองเล่นแล้ว
All right, let's move out.
เอาละครับ
พี่อู๊ดอ้างเหมือนเดิมนี้ละเดี๋ยวคิดจะโหดกว่าเดิมอีก
โอ้ยจะตายแล้วตอนนั้นหนึ่งหนึ่งเงินนะหนึ่งเงินจะตายแล้ว หนึ่งเงินจะตายแล้วนะ
กันนะ
ปีสาม
ในพม่าน
โอ้ปาระเบิด
โอ้ย
โอ้ นึกว่าธรรมดาที่แล้วก็ได้อยู่นะแค่นี้
หลังเอครับ
เวลานะ ไปเลยบี โอ้ ว้ารอเบย
เวลา เวลาหมดแล้ว
เนี่ยแฟตอยู่ตรงกล่องอ่ะ
แฟตซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ได้ทางเขียว บูเลยแปดวิ เอลึกหนึ่ง
ใน นั่นแหละ
เอเอลึกเลย
แมนแมนปาระเบิดไปลึกเลย
เยสรอ
แมน ปาระเบิดปาระเบิดเลยอ๋อไม่โดน
ไม่ทันละ เวลาหมดแล้วดูนะ ไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวเปิดให้ไปไหนไปไหน
ดันดิ เอเลยเอเลย
เอเอมา
เดี๋ยวเปิดให้ไปไป
ค่าน้อยเหลือ เก้า
All right, let's move out.
ไงกูต้อง
เลือดพี่น้อยเสื้อเกราะก็ไม่มีนะไปเปิดก่อน
เดี๋ยวผมเปิดเอง
โอ้ โมปาระเบิดโอ้โห เต็งเลยอะ
โอ้โหเพียบเลยวะ ซ้ายซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้ายซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัว
เอ้า
โอ้โหโดนอะไรวะ
บีเกิดตัวบีเกิดตัว
ใคร
บี
เดียวบีเกิด
ยิงถัง
บีเกิด
ตัวเดียวแพทแพทบีเกิด
เชื่อมหนึ่ง
ไปหลังเอแล้วไปหลังเอแล้วไปหลังเอแล้ว หลังเอตัวหนึ่ง
บนบน
เฟิร์สเฟิร์สหลังเอมาแล้วนะเฟิร์ส
ซ้ายซ้ายมาแล้ว โดด เยส
มาแล้ว
อุ้ย
ดันไหนดีวะ
แรง
โทษครับโทษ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 
แยกกันไปมะ ไม่เป็นไรครับแยกกันไป
Okay, let's go.
ไปดีดีกว่า
ระวังอย่ายิงถังใส่กันนะครับผม
ระวังระวังทีโฟยุด
หน้าเอเอเอกลางสามตัว เอกลางไป
โอ้โหในเอครับในเอ
บีเกิด ระวังหัวแตกนะพีกระสุน
Bomb has been planted.
ในห้องบีเกิด
หลอยเลยหลอยเลย ไปเลยแม็ก แมนดูล่างไว้ตัวนึง
โอ้โหเปลี่ยน
หลังไอ้จ๊อบ
หลังจบหลัง
จังวะ ทั้งเขียวทั้งเขียว
มาแล้วมาแล้วแม็กมาแล้วมาแล้ว
แรงมาแล้ว
ระเบิดพิษระเบิดพิษ
แรงเหลือหน้า
ถังเขียวถังเขียว
แมนยิงนะครับ
Double kill.
สวยครับ
เรียบร้อย
โอ้ลืมเอาปืนมา
เฮ้ย
Okay, let's go.
แม็กแม็กอ้าวแม็กนี่ว่าโอ้นึกว่าแม็กอยู่บน อ๋อแม็กอยู่เกือบล่างถูกแล้วถูกแล้ว โอ้โห ระเบิด โหแฟตเลยเหรอหนึ่ง
โอ้ตอนนี้โดนผมผมโดนมันทุกรอบเลยอะ
ระวังระวังหลังตัวนึงห้องที่เกิด
บีเกิดบีเกิด ห้องบีเกิดตัวนึงแพทข้างบนตัวนึง
บาเลต
โอ้โหในเอ
ลึกสไน แพทหลัง เอาไปบีให้หน่อยไปบีให้หน่อย
มีบาเลตนะบี
ใช่ใช่มีบาเลตบาเลตยิงง่าย กระโดดเป็นลิงมันยิงไม่ถูกหรอก ยังไงเนี่ยอยู่จุดวางจุดวางบี จ๊อบจ๊อบจ๊อบขึ้นให้หน่อยเออจ๊อบหลอกหลอกให้มันหน่อยแล้วเราก็ให้แบงค์ให้แบงค์วิ่ง จ๊อบหลอกให้หน่อยเออแบงค์แบงค์วิ่งหลอยหลังเลยอยู่จุดวางจุดวางครับ เออระวัง Barrett นะแล้ว Barrett ดึงหลังแบงค์ กระโดดเป็นลิงอย่างเดียวนู่นต่อหน้าโอเครอ
วางเลยวางเลย
วางแล้วก้มหัวก้มหัวด้วยก้มหัวมิดเลย เยสนั่นแหละแล้วก็อยู่ข้างหน้านะต่อ หน้า
Bomb has been planted.
จ๊อบเห็นรูไหมอะกล่องอ่ะส่องไว้ตรงนั้นอ่ะ
เอาเลยตามสเต็ปเลยมาต่อหน้าแล้วจ๊อบ แบงค์วาง
ขวา
โอ้ย
โอ้โหแม่นว่ะ
ที่กระสุนมันลั่นหัวดังเลยวะ
Bomb defused.
เอ้ยมันมาจากไหนเยอะแยะเลยปืนสีนี้
มันแรงอยู่นะ
Mission fail.
เอ พี ยี่สิบสี่
All right, let's move out.
เอดีกว่า
ผมอยากจะเก็บไอ้ตัวนั้นให้ได้ที่อยู่เอเอลึกอะหลังม่านนะ
เอาแล้วเก็บไป
มันยิงผมสามสี่ตัว
ที่หนึ่งมันนะนะ
ไปไป
ยิงผมสี่ตัวมันยิงผมหมดเลยสี่ตัว
เอกลางเอกลางตัว
โอ้โหบาเลต
บาเลตยาว
ใจเย็นบาเลตระวัง
บาเลตอยู่นู้นอยู่ ส่องอยู่รถถังเลย
Bomb has been planted.
โอ้ย
ระเบิดพิษระเบิดพิษ ระเบิดพิษหนีออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้แล้วระเบิดพิษเสร็จเราเลย หลัง หน้าเอหน้าเอช่วยหน่อยโดดเลยโดดเลยโดดเลยออกเลย หน้าเอหน้าเอ
ฮึ รับกระสุน
มาแล้วจุดเคาน์เตอร์เอเคาน์เตอร์
Bomb exploded.
รอเลย บีนะบีนะ
Mission success.
บีมันมีอยู่สามตัวเองมั้งนะ
All right, let's move out.
มาเลย มันมัวตั้งแต่ซีโฟ
ลองบาเลตนะบียาวอ่ะ
โอ้ยโดนเลย ลองระเบิดระเบิดระเบิด
เอกลางสองตัวเอกลางสองตัว
มาแล้วมาแล้ว บ้านเหล็กอยู่ นั่นแหละระวังระวัง แม็กห้อง
หน้าเอตัวนึงอะ
บันไดไปสั้น
กล่อง
บันได
อ่าโอเค
เขียวอะ
วางเลยวางเลยคนหนึ่งวางคนหนึ่ง
อ้าวได้ระเบิด
อยู่หน้าห้องหน้าห้องกลางเอ
Bomb has been planted.
หน้าห้องกลางเอ เอาหายหลุด
ต่อไป
อ้าวลุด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 
ขึ้นห้องบีเกิดมาแล้ว
โอ้กลาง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 
เอ่ อ ห้องบีเกิดห้องบีเกิดมาแล้วนะยิง
กลางเจ็บไหม
รอ
สาบาเฟิร์ส
บาร์มันเริ่มแม่นแล้ว
Okay, let's go.
เอไหมเอ
ดันเอรอบสุดท้ายไหมพี่
เอครับเอเอโอเคเอเลย
ไอ้ยะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เอกลางเอกลาง
ถังถังเคลียร์ให้หนะครับ มีคนครับ
โหไม่มี มามาวางเอแล้วนะวางเอแล้ว
Bomb has been planted.
ห้องกลางค่ะใช่
มา Barrett ตัวเดียว
ระวังยาวบาเลตปล่อยปล่อยมันเข้าดีกว่า
แม็กแม็กเอามีดพุ่งใส่มันดิ Barrett อ่ะอยู่บี เรียบร้อย
ซาบาเฟอร์